นี่เป็น EP ที่ 2 ค่ะเพื่อนๆ พี่ไหมจะโชว์ให้ดู how to ทำรูปภาพ AI แล้วก็อัปโหลดเป็นรูปภาพโบนัสทำเงินได้ค่ะ ไม่ได้ Copy นะคะ เรา create จากมือของเรา ไม่ได้เป็นรูปภาพของคนอื่นนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนรู้การใช้แอปพลิเคชัน พี่ไหมสิพาไปเฮ็ดแอปพลิเคชัน ชื่อ CapCut นะคะ CapCut นี้เราทำได้หลายอย่างนะคะเพื่อนๆ เราจะตัดต่อคลิปวิดีโอให้มันยาว ให้มันยาวขึ้นหรือสั้นลงหรืออะไรได้ทุกอย่างค่ะ แอปเนี่ยเราทำได้สากกระเบือยันเรือรบนะคะ ทุกคนต้องรู้จักที่จะต้องทำ แล้วก็การ AI รูปภาพเนี่ยเราก็จะสร้างในแอปพลิเคชันชื่อ CapCut ค่ะ มาเรียนรู้กับพี่ไหมเลยนะคะ ถ้าใครยังทำไม่เป็นเนาะ แต่ว่าหลายๆคนก็คงจะทำเป็นแล้วนะคะ New Technology เนี่ยเราต้องทำเป็นนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่ไหมโชว์ให้ดูเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่มี CapCut ก็ดาวน์โหลดไว้เลยนะคะ โอเค ไปกันเลย โอเค เราก็ไปเปิด CapCut กันนะคะ ถ้าใครดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เลย แล้วเราก็จะมา Project เสร็จแล้วเห็นไอคอนตรงนี้ไหมคะ Text to Image ไปตรง Text to Image นะคะทุกคน อันนี้พี่ไหม create เรียบร้อย แล้วถ้าใครเข้ามาใหม่นะคะ มันจะมีให้เรา prompt ให้เรา accept นะคะ accept ก็ follow ที่เขาบอกนะคะ ก็เราก็เขียนอะไรก็ได้ในกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ไหมจะโชว์ให้ดู พี่ไหมจะเขียน เขียนอะไรดี เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ เอาทุ่งนาเนาะ ทุ่งนา แล้วก็เราก็ใส่คอมมาด้วยนะคะ ใส่คอมมา แล้วก็เราจะใส่เป็นต้นข้าวนะคะ อันนี้เป็น example นะคะ เป็นต้นข้าว เออ ลองดูสิ แล้วก็เราก็กดตรง generate ตรงนี้นะคะ เขาก็กำลัง generate รูปภาพ AI ให้เรา มาแล้ว มาแล้ว <laughs> นี่ไงคะ ขึ้นมาแล้ว มันก็จะมีต้นข้าว มีทุ่งนา ใช่ไหม แล้วถ้าเราไม่ชอบรูปภาพนี้ เราก็กด generate อีก เห็นไหม เราก็กด regenerate เห็นไหม เขาก็จะเอาภาพใหม่มาให้เรา นะคะทุกคน เนี่ยเขาก็จะส่งภาพใหม่มาให้ เห็นไหม สวยเลย เนี่ยแล้วก็ ภาพไหนที่เขาทำเสร็จแล้วก็กดแล้วก็เซฟไปใช้งานนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ไหมจะพาสร้างอันใหม่อีกรูปภาพใหม่ๆ แล้วก็กดเข้าไปในกล่อง อย่ากลัวที่จะลองนะคะทุกคนไม่ยาก เอาอะไรสาวสวยเนาะสาวสวย โอเค แล้วก็คอมมาขับรถขับรถสวยก็ดูซิว่ามันจะขึ้นมายังไง มันจะเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะกำลัง search อยู่ เห็นไหมกำลัง search อยู่มันก็ generate AI ให้เราเห็นไหมโอ้เท่มากเลย <laughs> แล้วก็กดค่ะ กดแล้วเราก็เซฟไปใช้งานได้เลย เห็นไหมคะ ง่ายมากค่ะ เซฟแล้วก็ขึ้นไปใช้งานได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คงทำได้กันทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชม